สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องคุยกับไออีเช่นเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาทำในส่วนของคลิปตัวที่เราจะส่ง ไลน์ Notify นะคะ ไปพร้อมกับลิงก์รูปภาพไปยัง ไลน์ เราได้ยังไง หรือว่า ไลน์ กลุ่มเราได้ยังไงเนาะวันนี้ก็เราจะ input ข้อมูลผ่านตัวที่เรียกว่า Google Form เช่นเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเราจะส่งเฉพาะบางข้อความเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็มาตอบคำถามในส่วนของอ่า คอมเมนต์ท่านหนึ่งที่อยากจะทราบว่าวิธีการส่งในส่วนของรูปภาพเนี่ยทำยังไงนะคะอ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าวิธีการทำยังไงบ้างเนาะเอาเริ่มไปที่ตัวที่เป็น Google Form ได้เลยนะคะ สร้าง Google Form ขึ้นมา วันนี้ขออนุญาตสร้างในส่วนของฟอร์มที่เป็นฟอร์มอ่า ง่ายๆนะคะ ง่ายๆส่วนไลน์ ลิงก์ รูปภาพอ่า อันนี้ในส่วนของคำถามเนี่ยขอใช้เป็น หนึ่งละกันนะคะหนึ่งสองสามใครที่หัวข้ออะไรก็ใช้ตามนั้นเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะให้ดูจะได้เห็นชัดๆเนาะเวลาส่งข้อความว่า แต่ละหัวข้อเนี่ยมันไปยังไงอ่าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่สักประมาณเจ็ดหัวข้อ หก แล้วก็เจ็ดอ่าตัวที่เจ็ดเนี่ยจะให้เป็น เอ่ออัปโหลดไฟล์แล้วกันโอเคดำเนินการต่อ อ่าโอเคอันนี้ตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยเนาะทุกคนน่าจะรู้และวิธีการสร้างฟอร์ม ที่สองเปลี่ยนให้เป็นคำตอบสั้นๆหน่อย เราสามารถเปลี่ยน หัวข้อได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อันนี้อาจารย์ทำแค่ตัวอย่างให้ดู อ่า โอเคเดี๋ยวมาดูตัวอย่างสิ อ่าโอเค สองสามสี่ห้าเจ็ดอ่าเสร็จแล้วนะคะก็เช่นเดิมเราจะไปตั้งค่าที่จุดสามจุดตรงนี้แล้วก็ไปที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์บางท่านที่เป็นภาษาอังกฤษอาจจะเป็นในส่วนของคำว่าอ่า appscript Editor เออไม่ใช่นะคะอาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ script editor เฉยๆนะถ้า appscript จะเป็นอีกตัวหนึ่งโปรแกรมแก้ไขสคริปต์ก็คลิกได้เลย อ่าทีนี้เขาก็จะพาเรามาที่หน้าในส่วนของตัว appscript โอเคถูกแล้วอ่าตัว appscript เราจะมาที่หน้าชื่อเป็นฟังก์ชันตรงนี้อยากจะเปลี่ยนชื่อก็เปลี่ยนได้เลยนะคะเปลี่ยนก็ดีจะได้จำได้ว่าเป็นโครงการอะไรนะคะเวลามัน error ขึ้นมา ทีนี้ในส่วนของตัวฟังก์ชันตรงนี้เราลบออกไปได้เลยทีนี้เรามีโค้ดของเราเองนะคะโค้ดของเราเองก็คือจะเป็นโค้ดในส่วนของการส่ง ไลน์ Notify แล้วก็จะทำในส่วนของฟังก์ชันด้านล่างนะคะที่เป็น on form submit เนาะ อ่ะทีนี้นะคะให้เรา copy นะคะ copy ในส่วนของโค้ดนี้ไปวางที่ appscript เราได้เลยนะไปวางที่ appscript เราได้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในมันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างที่เราจะต้องแก้ไขนะอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของตัวที่เป็น Line Notify นะหรือว่าหรือว่าตัว Line Token พูดผิด ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะส่งนะคะข้อความไปที่ Line Notify ให้เขาส่งข้อความไปที่ Line ให้เราอ่ะทีนี้นะคะตัว Line Notify Token เนี่ยคือทุกคนน่าจะพอรู้วิธีการได้มาของตัว Line Token นี้แหละนะคะ อันนี้จะไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ให้เราไป Copy เอา Line Notify อันนี้ของอาจารย์ทำไว้แล้ว สามารถที่จะไป Copy Line Notify ของตัวเองของกลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการส่งนะเอามาใส่ได้เลยอ่ะเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูซิข้างล่างมันบอกอะไรเราบ้าง ข้างล่างเนี่ยจะเป็นบอกในส่วนของการตอบแบบฟอร์มคือเราอ่ะจะเลือกในส่วนของตัวที่เป็นหัวข้อที่หนึ่ง สอง แล้วก็ห้าถูกไหมทีนี้ตัวนี้ค่ะก็เลยจะเป็นตัวที่จะใช้บอกว่าเฮ้ยเราจะกรอกข้อมูลทั้งหมดแต่ให้ส่งข้อความเนี่ยไปแค่บางคอลัมน์เท่านั้นก็คือคอลัมน์ที่หนึ่ง สองก็ห้าเนาะทีนี้นะคะพอเรากำหนดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะเราจะมาดูตัวอีกอันนึงก็คือตัวรูปภาพก็คือเราจะใช้ในส่วนของตัวคอลัมน์ที่เจ็ดนะคะในการอัปโหลดรูปภาพส่งเข้าไปเนาะเราจะเห็นว่าเฮ้ยถ้าเราสังเกตดีมันจะคล้ายๆกับโค้ดตัวเดิมที่เราดูในคลิปก่อนๆก็คือมันจะเริ่มจากศูนย์ หนึ่งนะสี่ หกอะไรอย่างนี้ไปนะคะคอลัมน์ที่เจ็ดก็จะเป็นตัวเลขหกก็เริ่มจากศูนย์นะคะซึ่งเราสามารถที่จะดูไว้ได้เนาะโอเคลองสังเกตดูนะคะจากโค้ดพวกนี้ ทีนี้นะคะทีนี้อ่ะข้างล่างนะคะก็จะเป็นโค้ดที่จะเป็นการสร้างลิงก์สำหรับแชร์รูปภาพเนาะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่เขียนเอาไว้ทีนี้ข้อความที่ต้องการส่งแน่นอนก็คือข้อความที่หนึ่ง สอง แล้วก็ห้าใครที่อยากจะเปลี่ยนนะคะใครที่อยากจะเปลี่ยนก็สามารถเปลี่ยนโค้ดตรงนี้ได้เลยนะคะจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยชื่อมันจะซ้ำๆกันถ้ามีเปลี่ยนก็คือก็เปลี่ยนตามตัวนี้เปลี่ยนลำดับของตัวที่เป็นลำดับคอลัมน์ด้วยแล้วก็ถ้ามีเพิ่มนะคะเราก็ก๊อปโค้ดตัวนี้นะคะก๊อปโค้ดตรงนี้ใส่เข้ามาเพิ่มวางเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นลำดับแล้วก็ใส่ลำดับคอลัมน์เข้าไปแล้วก็มาเพิ่มตรงนี้ด้วยนะคะเป็นอันที่เจ็ดอันที่แปดไปเนาะนะอันนี้ทำให้ดูคร่าวๆข้างล่างก็จะเป็นการตั้ง Line Notify ทีนี้สำคัญเลยก็คือฟังก์ชัน on submit นะคะแค่นี้เลยนะคะแค่นี้เลยแล้วก็มีอีกอันนึงอ่าหัวข้อตรงสีแดงๆตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนนะเปลี่ยน เป็นหัวข้อที่เราอยากจะส่งไปในไลน์ได้ อย่างหนึ่งสองห้าเจ็ดนี่คือเป็นหัวข้อของตัวที่เป็น Google Form เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้อะไม่จำเป็นต้องเป็นตรงกับหัวข้อในคอลัมน์ตรงนั้นก็ได้นะคะอ่าทีนี้ทำตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะคะอย่าเพิ่งไป ที่ trigger นะบันทึกก่อน บันทึกไปก่อน เสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปกดเรียกใช้นะคะอย่าเพิ่งไปกดเรียกใช้เพราะว่าตัวโค้ดเนี้ยอาจารย์เน้นไปที่การ on form submit ก็คือส่ง ข้อความสามารถทำได้ก็ต่อเมื่อเราไปกด submit ที่ Google Form โดยตรงนะคะดังนั้นมันจะไม่ส่งไปที่ ไลน์ เรานะคะ อ่าทีนี้นะคะให้เราไปที่ trigger เนาะให้เราไปที่ trigger นะคะ แล้วก็ไปเพิ่ม trigger นะ ฟังก์ชันตรงนี้นะคะอย่าลืมเปลี่ยนให้เป็น on form submit นะคะให้เป็น on form submit เพราะว่าเมื่อกี้คืออาจารย์ใช้หัวข้อขึ้นต้นเป็น send to line notify มันก็เลยเลือกตัวนี้มาอัตโนมัติดังนั้นอย่าลืมเปลี่ยนเป็น on form submit เนาะเพราะว่าหลักการของเราคือเราจะกด submit ปุ๊บข้อความถึงจะส่งไปที่ ไลน์ โอเค ทีนี้อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรมาไปที่เลือกประเภทเหตุการณ์เลยไปที่เมื่อกดส่งฟอร์มนะคะเมื่อส่งฟอร์ม ตั้งค่าความล้มเหลวให้ตั้งค่าทันทีนะคะแล้วก็เดี๋ยวนางจะส่งไลน์ส่งอีเมลไปหาเราถ้าสมมติว่ามันส่งอะไรไม่สำเร็จ ทีนี้เราก็กดบันทึกได้เลย รอสักครู่นะคะตรงนี้ก็ใช้เวลานิดนึง อ่าทีนี้เราก็กด allow ไปตามขั้นตอนนะคะไปที่ advanced ไปที่โครงการที่ไม่มีชื่อเพราะว่าเรายังไม่ตั้งชื่อแล้วก็กด allow ไป โอเคเขาก็จะมีเมลมามาแจ้งเตือนเราว่าเฮ้ยคุณได้ ใช้บัญชีของคุณเข้าถึงสิทธิ์ตัวนี้เนาะทีนี้เรากลับไปที่ฟอร์มของเรา แล้วก็ แล้วก็ลอง ส่งไลน์ดู สมมติอาจารย์ใช้คำตอบเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะ กว่าจะได้ตัวนี้มาก็ทดสอบหลายรอบเหมือนกันนะคะ ทดสอบหลายรอบเหมือนกันพอทดสอบหลายๆรอบแล้วมันก็ขี้เกียจเขียนหัวข้อขึ้นมานะคะเขียนหัวข้อขึ้นมาเนาะ ดังนั้นนะคะทริคของเราเนี่ยก็คือเราต้องทำบ่อยๆทำหลายๆครั้งอันเนี้ยที่เห็นอาจารย์ทำได้แล้วเอามาอัดวิดีโอเนี่ยก็คือตอนที่ทำแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วถึงจะมาอัดวิดีโอให้ดูเนาะ นะก่อนหน้านั้นก็ลองผิดลองถูกกันมาเยอะนะคะทีนี้อัปโหลดรูปภาพอาจารย์ขอใช้รูปตัวเองตรงนี้แล้วกัน นะคะอ่ะทีนี้ก็กดส่ง ดูซิได้ไหม อ่าโอเคมาแล้วอ่าอ่าโอเค จะเห็นว่า เฮ้ย test ส่งคำตอบจากฟอร์มหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองห้ารูปภาพเราลองคลิกดูนะคะโอเค เป็นรูปภาพที่เราอัปโหลดเข้าไปเนาะเราอัปโหลดเข้าไป ทีนี้นะคะอาจจะสงสัยว่า เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นตัวรูปภาพเหมือนตัวเนี้ยที่เราที่เราต้องการอะอยากได้เป็นรูปภาพเลย อันนี้จะมีข่าวร้ายมาบอกเนาะว่าเฮ้ยไลน์มัน ไลน์ Notify ตัวเนี้ยไม่สามารถใช้เป็นส่งรูปภาพได้เหมือนแต่ก่อนแหละ อาจารย์ลองหลายรอบมากเลยใช้โค้ดที่เฮ้ยเขามีทั่วไปอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็นโค้ดที่พยายามปรับแก้และแต่ก็ยังไม่สามารถส่งเป็นรูปภาพไปได้นะคะโดยตรงเพราะว่าตัว Google Drive เนี่ยไม่ได้ให้สิทธิ์ในการแชร์รูปภาพตัวนี้แล้วเนาะดังนั้นนะคะให้ไปลอง way อื่น หรือว่าไปใช้ เอ พี ไอ อื่นๆเนาะอย่างตัวที่เป็นตัวอย่างรูปภาพที่ใส่มาตรงนี้คืออาจารย์ input ข้อมูลผ่านตัว AppSheet นะ input ข้อมูลผ่านตัว AppSheet ทำหน้าตาอะไรต่างๆให้คล้ายกับ Google Form แต่ว่าเป็นตัวแอปพลิเคชัน แล้วใช้ ไลน์ Notify เนี่ยช่วยส่งรูปภาพอันเนี้ยทำได้ แต่ถ้าทำผ่าน Google Form แล้วก็ใช้ตัวโปรแกรมแก้ไขสคริปต์เนี่ยโดยตรงตอนนี้ไม่สามารถทำได้แล้วนะคะหรือว่าท่านไหนที่ทำได้อาจารย์ก็จะขอรบกวนช่วยแชร์สคริปต์ให้อาจารย์ด้วย อาจารย์ก็อยากจะใช้กลับมาใช้เหมือนเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าใครมียังไงก็มาช่วยแชร์กันได้เนาะก็วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ ถ้าใครมีข้อคิดเห็นหรือว่าคำถามอะไรเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้เลย และก็อาจารย์จะพยายามเข้ามาตอบคอมเมนต์เยอะๆบางคอมเมนต์ที่อาจารย์ไม่ได้ตอบต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าบางทีอาจารย์ก็ไม่รู้เนาะก็เลยจะไม่ค่อยได้ตอบ ถ้าอันไหนที่อาจารย์พอรู้เฮ้ยอาจารย์ก็จะตอบไปนะคะ บางอันเนี่ยอาจารย์ก็จะไม่ได้expert อะไรมาก แต่ว่าจะมาแชร์ในส่วนของว่าเฮ้ยเราเคยทำตัวนี้แล้วทำได้แล้วก็มาแชร์นะคะโอเค วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ช่องของอาจารย์ด้วย อาจารย์จะพยายามหาในส่วนของ solution อื่นๆ แล้วก็เคล็ดลับดีในการทำตัวที่เป็นพวกสคริปต์หรือว่า AppSheet อะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม วันนี้ก็สวัสดีจ้า